สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ก็สำหรับเจ้าสวนยาง ก็คือวันนี้มาแก้ปัญหาเรื่องปลวกกินยางพารา เอ่อ ประสบการณ์ของผมก็มีเทคนิคพิเศษไม่ต้องใช้ยานะครับผมก็ยังไม่ออกหน้ากล้องนะครับถ้าเปิดเลยหน้าตาผมก็เข้ามาจองผมมีคลิปอ้อจำปาดะอยู่แล้ว ก็ก่อนอื่นก็ก็เร่งเรื่อง เรื่องปลวกกินยางพารานะครับ ก็ก่อนเดินบอกบอกก่อนว่ายางพาราก็ต้นขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็คือ เอ่อ ก็ประมาณต้นละแปดร้อยพันสองพันแปดสองพันนะครับต้นยางพาราแต่ละต้น ก็อยู่ประมาณนี้หรือว่าบางต้นก็ห้าร้อย ก็ปลวกกินยางพารา ตอนไหนที่ปลวกกินหมาก็คือตอนเราปิดกรีดยาง ปิดกรีดยางประมาณเดือนปลวกมันจะลุยได้ไล่ตอนเลยนะครับ การเอ่อ มันจะกินอีกที่ก็ช่วงที่ว่าฝนตกหลายวันไม่ได้ไปกรีดยาง ช่วงฝนตกหลายวัน ก็เร่งเรื่องการจ่ายยายาก็เราเซื้อแป้ง ก็ ปองละแปดสิบเก้าสิบร้อยเลือกก็มีก็ราคายางตกต่ำ ก็คือเราก็ไม่ได้ซื้อพอไม่ได้ซื้อก็ ปลวกก็มันก็กินไปมาก ก็เสียดายมูลค่าของต้นยางนะครับผมก็ปลวกไปไล่ตอนเดียวแต่พอมาช่วงปีนี้ ก็คือผมก็ ปรับเทคนิคพิเศษ ก็เดี๋ยวกับผมชาติให้เปื่อนๆเล่นะครับผมไม่ได้มีปราบต้นยางจริงนะครับวันนี้ก็สมมุติเนาะ ก็ส่วนผมก็ได้ผลดีมากนะครับคือชายเดียวก็การขยายพันธุ์ของปลวกลดลง คือข้อสำคัญข้อสำคัญของปลวก ก็เปื่อนๆคงจะเคยเห็นนะครับเปื่อนเจ้าสวนยางก็หญ้ามันอุ้มต้นอยู่ ประมาณเจ็ดวันถึงสิบวันนะครับคือถ้าอุ้มไปเกินเจ็ดวันเกินสิบวันนี้ข้างในต้นยางมันจะกลวง ก็มันจะกินไปเปื่อ ก็คือมันจะกินหมากไปแล้วก็ต้นยางมันจะปลวกมันจะเสียหายนะครับแต่ถ้าว่า อุ้มไม่เกินเจ็ดวันก็ยังยังไม่ปลื้อนะครับ ก็เดี๋ยวผมสาธิตให้เลย ก็ ปลวกแต่ว่ามันกินต้นยางก็คือสมมุติว่า เราหยุดกรีดยางก็เราไปเจอนะครับมันก็อุ้มต้นยางอยู่แล้ว ปลวกมันจะอุ้มต้นยาง อันนี้ก็สมมุติว่าเป็นปลวก ก็มันจะมีตอนะครับตอของปลวกการบต้นประมาณสองสามตอสี่ตอ ก็วิธีกำจัด วิธีกำจัดก็คือเราต้องแกะส่วนนี้ออกมานะครับ แกะดินต้นส่วนนี้ออกมาแกะดินออกมารอบต้น รอบต้นแล้วก็ อัดดินให้แน่นนะครับเพราะว่าดินแต่ต้นยางนี่มันจะนิ่มให้เปื่อนๆลงเล่ได้ คือมันจะนิ่ม จะนิ่มอยู่รอบต้น ก็คือเราแกะดินตรงนี้ออก รอบต้นก็คือเรา อัดดินข้างหลังนี่ให้แน่น รอบต้นนะครับอัดให้แน่น พออัดแน่นแล้วก็คือข้างบนนี้เราก็ใจไม้ กระจายออกมา รอบต้น ใจไม้กระจาย ก็คือพอกระจายออกแล้วก็ปลวกมันจะลงลบไม่ได้ ปลวกลงลบไม่ได้แล้วก็พอเราปิดตั้งไว้แล้ว ก็อืม ก็มีมดมาแล่งนกได้มากินไปเองมันก็เม็ดไปเอง ซึ่งในช่วงกลางหลังก็คือมันยังอยู่ก็เราอัดนี้ดินแน่นแล้วก็คือ พอตีลังเราป้านไปวันสองวัน ก็คือมันจะขึ้นลบไปลาว มันจะเป็นต่อเล็กๆขึ้นลบไปประมาณสักต่อสองต่อ ก็คือเรา อัดอีกที่หนึ่ง พออัดอีกที่อันนี้ได้หลายวันนะครับได้หลายวันแล้วก็มันมันจะอ้ายไปหลายวัน แล้วก็มันจะหนีไป ถึงมันหนีไปไหนมันมันก็หนีไป เอ่อไปตอนเดิน พอไปขึ้นตอนเดินก็มันมันเราเราทำแบบนี้เราทำแบบนี้เราก็คือ วงจรของมันก็ได้หยุดจะอักลงนะครับการขยายพันธุ์ของมันก็คือ เอ่อลดน้อยลงแล้วก็จะลดไปเรื่อยๆเพราะว่าการขยายพันธุ์ของมันจะมีตัวอ่อนนะครับถ้ามันในอุ้มตนมันจะมีตัวอ่อนอยู่มากเลยจะมีตัวอ่อนอยู่ ก็เพราะว่ามันนี่มา ตอนเดินแล้วก็เราทำแบบเดิมทำไปเรื่อยๆก็จำนวนมันก็ลดลง ซึ่งมันไม่ได้อุ้มตนวงจรของมันก็คือ การลดน้อยลงการขยายพันธุ์ ก็ ลดลงไปเรื่อยๆนะครับลดจนหายไปเลย ซึ่งก็เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆก็คือมันจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆก็ให้เพื่อนๆลองกันเลยนะครับ ก็ ก็ทำกันนะครับเอ่ออย่าให้อุ้มตนเกินเจ็ดวันถึงสิบวันนะครับก็จวงพ้นตกนักไม่ได้ไปกรีดยางก็ในโซนที่ว่าเปื่อนๆรู้แล้วว่าปลวกกินอยู่โซนไหนก็คือให้ไป กำจัดแบบนี้นะครับ คืออย่างที่ห้าวันมันก็อุ้มเต็มตน ครึ่งตนเลยนะครับประมาณห้าวัน ก็จวงไม่ได้กรีดยางก็ไปในโซนที่ว่ามีปลวกอยู่ในส่วนของเปื่อนๆก็คือรู้อยู่แล้วว่าปลวกอยู่โซนไหนครับ ก็วันนี้ก็ ทั้งหมดนี้นะครับ คือทั้งหมดนี้ก็คือตื้อว่าผม ผมสอนออนไลน์นะครับตื้อว่าผมขายไอเดีย เปื่อนๆได้ประโยชน์ เอาไปลองกันเลย ก็หนึ่งร้อยบาทเรียนรู้ได้ โอนค่าบัญชีผมนะครับ ก็จองของผมก็ ยังมีสอนออนไลน์ผลิตกระทั่งประหยัดน้ำ กระตั้งเก็บกักน้ำสามสิบลิตร ก็ยังมีสอนออนไลน์โอ้ผลไม้มากกว่ายี่สิบชนิดคนไก่เดียวนะครับ ก็ให้เปิดเปิดเข้ามาเลยเพิ่มเติมได้ วิดีโออยู่ใน playlist นะครับอยู่ที่ playlist ก็เปิดเข้ามาเปิดเล่ได้เลยนะครับ คือวิดีโอไม่ได้ใส่รหัสเลยนะครับอยู่ใน playlist ของช่อง YouTube ตรงนี้แหละครับก็คือเปิดเล่ได้เลยก็เรื่องกระตั้งพยัญชนะโบผลไม้ เรื่องพวก กินยางพารา คือ ถ้าเปื่อนทุกใจ ได้พ้นจริงนะครับก่อยโอนเข้าบัญชีผม ก็จองตั้งติดต่อ ผม ครับเลขบัญชีอยู่ใต้คลิป ก็คือโยจองคำอธิบายนะครับก็มีเครื่อง ไม้โยต่างขวามือมีดอกต้นอยู่นะครับก็จิ้มไปก็เข้าจองคำอธิบาย ก็ให้เพื่อนกดติดตาม ก็ บอกต่อ เจ้าส่วนยางเจ้าส่วนผลไม้ หรือเพื่อนที่จะผลิตกระทั่ง จ่ายเองขาค่ายนะครับบอกว่าหนึ่งร้อยบาทเรียนรู้ได้อาชีพเสริม ให้เข้ามาเลยจองของผม ก็ฝากเพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ เพื่อนเพื่อนกดติดตามไว้ก่อนก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม กดยกเลิกตีลังก็ได้ถ้าว่าไม่ได้พ้นจริงพ้นอ่านคือไม่ป้านเกณฑ์มาตรฐานจริงก็คือไว้ว่ากันทีลังได้แต่ว่า นี่จอง YouTube ผมก็ยังมาไล่วันก็คือเพื่อเพื่อนกดติดตามไว้ก่อนก็ เพื่อว่าเพื่อนจะได้ชม คลิปวิดีโอแต่ว่าการออกแบบการทำงานของผม ก็ผมทำ YouTube มาก็ประมาณสักสองปีเศษๆนะครับก็คือ ก็ทำไปเรื่อยๆก็ให้เพื่อนๆมาได้เพิ่มเติมนะครับนะก็ฝากกดติดตามอีกที ก็คลิปนี้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ